สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนใส่วิดีโอท้ายคลิปกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ทำยังไงไปชมกันเลยค่ะ อันดับแรกไปที่ YouTube Studio นะคะ จากนั้นให้เลือกวิดีโอที่เราต้องการใส่ Endsereen นะคะ พอเลือกแล้วให้เราดูตรงซ้ายมือนะคะ เราจะเห็นตัดต่อวิดีโอค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างจะเจอเครื่องหมายบวก แล้วกดวิดีโอ เพื่อที่จะแทรกวิดีโอที่เราต้องการนะคะ จากนั้นให้ไปตรงกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ กดเข้าไปแล้วก็กดเลือกวิดีโอที่ต้องการตรงซ้ายมือนะคะ แล้วก็เลือกวิดีโอที่ต้องการได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เลือกวิดีโอที่ต้องการ ถ้าเราจะเพิ่มอีกเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ หรือเราจะเพิ่มเป็น เพลย์ลิสต์ ก็ได้นะคะ หรือว่าเพิ่มติดตาม เพื่อให้คนกดติดตาม มันก็จะโชว์หน้าช่องของเราค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ จบแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ